สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราทำเรื่อง แคคตัสที่ติดฝักได้เองนะคะส่วน อี พี นี้เป็นความต้องการของแก้มเองนะคะทุกคนเป็น อี พี ที่แก้มชอบนั่นเองนะคะปกติแล้วแก้มเป็นคนที่ชอบต้นไม้หรือดอกไม้ที่มันมีแบบว่ากลิ่นหอมค่ะทุกคนแล้วพอแก้มมาเลี้ยงแคคตัสแล้วแก้มไม่คิดว่าแคคตัสเขาจะมีดอกหอมนะคะครั้งแรกที่แก้มเลี้ยงเนี่ยแก้มเจอดอกหอมเฮ้ยดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็พอมาเป็นสาวกแคคตัสนะคะแล้วก็ดูคนนั้นคนนี้บ้างในไลฟ์สดบ้างนะคะของเราเลี้ยงเองแล้วก็เจอเองบ้างนะคะเราก็เลยเก็บสะสมดอกที่มีกลิ่นหอมไว้นั่นเองนะคะที่บ้านแก้มนะคะก็จะมีแค่เจ็ดชนิดต่อไปนี้นะคะที่แก้มจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะก็คือเจ้าแคคตัส ดังต่อไปนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะชนิดที่หนึ่งนะคะทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะก็คือไอ้เจ้าน้องขนนกขาวนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยน่ารักมากๆนะคะครั้งแรกต้นแรกที่แก้มได้กลิ่นหอมก็คือมาจากเจ้าขนนกขาวนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบแก้มชอบมากนะคะแก้มก็เลยสะสมขนนกขาวไว้เยอะเลยนะคะเพราะว่าชอบกลิ่นของดอกเขานั่นเองนะคะนี่หาซื้อง่ายแล้วก็น่าจะมีทุกๆบ้านนะคะก็เลี้ยงง่ายด้วยแก้มก็เลยชอบนะคะทุกคนกลิ่นหอมจริงๆนะตัวเนี้ยแต่มันก็จะมีความแบบว่าดอกหอมมากหอมน้อยอยู่นะคะทุกคนเออเพราะว่าแก้มแก้มมีทั้งสองแบบนะคะมีแบบดอกที่มันแบบว่ามีกลิ่นหอมมากๆกับแบบว่ากลิ่นหอมจางๆประมาณนี้นะคะก็ใครชอบดอกหอมๆนะคะก็ลองเลี้ยงน้องขนนกขาวเหมือนแก้มได้นะคะชนิดที่สองที่แก้มชอบมากๆเป็นลำดับสองนะคะที่แก้มเลี้ยงเองก็คือเป็นกุหลาบหินนะคะพวกตระกูลอิชิเวเรียค่ะทุกคน ก็ตอนนี้แต่ว่าของแก้มตายแล้วแล้วก็แก้มก็ เออมันมันเลี้ยงยากนิดนึงนะทุกคนแต่ว่า กลิ่นของมันเนี่ยคือหอมมากๆแบบว่าเราอยู่ระยะไกลๆเนี่ยค่ะเหมือนขนนกขาวเนี่ยจะมีความหอมนิดๆอบอวลอย่างเงี้ยค่ะทุกคนลองไปหาดูนะคะ ชนิดที่สามนะคะที่พี่ๆคนอื่นเขาแนะนำมาว่าเอ้ยตัวนี้ดอกหอมแน่นอนหอมมากๆอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือเจ้าตัวพวกดิสโก้นั่นเองนะคะทุกคนแต่แก้มยังไม่เคยได้กลิ่นดอกเขาเลยนะคะแก้มมีไว้สะสมเหมือนกันก็จะมีดิสโก้สองสายพันธุ์นี้นะคะก็อยากให้เขามีดอกเหมือนกันจะได้รู้ว่าเฮ้ยกลิ่นเป็นยังไงที่พี่เขาบอกว่าเฮ้ยมันแบบบานหอมมากๆเลยนะคะ เจ้าดิสโก้นะคะ แต่เจ้าตัวนี้นะคะก็คือเขาจะบานตอนกลางคืนค่ะทุกคนตอนกลางคืน <laughs> นี่นะคะเพราะฉะนั้นใครตอนกลางคืนใครชอบมาเดินดูแคคตัสเดินดูสวนนะคะก็จะได้กลิ่นของเจ้า ดิสโก้นั่นเองค่ะตัวที่สี่นะคะตัวนี้เลยดินสอดำค่ะทุกคนบอกว่ามีกลิ่นหอมอันนี้แก้มว่ามันมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะถ้าเปรียบเทียบกับขนนกขาวหรือพวกเอ่อ ดิสโก้กับตระกูลอิชิเวเรียแต่ว่าแก้มยังไม่เคยได้กลิ่นดิสโก้เนาะแก้มเปรียบเทียบกับขนนกขาวกับอิชิเวเรียดีกว่าตัวนี้ก็ยังจะไม่ได้แบบกลิ่นรุนแรงขนาดนั้นหรือหอมขนาดนั้นนะคะ สำหรับแก้มนะเพราะว่าแก้มดม <laughs> แต่ก็มีกลิ่นหอมค่ะมีกลิ่นหอมไม่ไม่แบบไม่แบบว่าฉุนนะคะก็เลี้ยงง่ายด้วยหาง่ายด้วยแล้วก็บานง่ายอันนี้แต่ว่าบานกลางคืนนะคะทุกคนตัวนี้บานกลางคืนค่ะออกดอกง่ายสวยมากเลยตัวนี้ออกดอกขาวแบบใหญ่ๆเนาะตามภาพที่แก้มเอาขึ้นเลยนะคะเหมือนดาวกระจายบนฟ้านะคะ ชนิดที่ห้าค่ะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ค่ะน้อง อิชินอฟนะคะผิวแบบนี้นะคะ นี่เลี้ยงง่ายนะคะแดดร้อยฝนร้อยได้ตัวนี้แก้มพยายามเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยอยู่นะคะ ดอกเป็นสีขาวดอกใหญ่มากดอกบานกลางคืนเหมือนกันค่ะทุกคนหอมอ่อนๆนะคะตัวนี้หอมอ่อนๆนะนี่เลี้ยงง่ายด้วยแต่ว่าระวังถ้าให้น้ำเยอะๆตัวเขาแตกได้นะตัวนี้นะคะน้องอิชินอฟนั่นเองนะคะ ตัวที่หกนะคะจะแนะนำเป็นน้องฮามาโตะเหมือนเดิมค่ะทุกคนตัวนี้เลี้ยงง่ายหาง่ายติดฝักได้เองด้วยแล้วก็ดอกหอมอ่อนๆนะคะทุกคนตัวนี้ออกดอกตลอดทั้งปีด้วยนะคะออกตอนกลางวันนะดอกบานใหญ่ๆสวยๆนะคะทุกคนตัวนี้นะน้องฮามาโตะค่ะ หาง่ายนะคะราคาเบาด้วยนะคะตัวนี้นะลองหามาเลี้ยงกันนะทุกคนต้องมีแล้วล่ะเพราะว่าน้องเขามีกลิ่นเบาๆนะคะ ถัดไปชนิดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะน้องบลูมีไอนะคะตัวนี้แก้มเคยเลี้ยงเจอดอกเขาแล้วนะคะดอกเขาหอมจริงดอกเขาหอมอ่อนๆนะคะแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้ว อ่าเหมือนเดิมเลยแก้มก็เรียงจากเอ่อเขาเรียกอะไรขนนกขาวลงมาอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็มีความหอมอ่อนๆเหมือนกันนะแต่ว่าก็จะแบบว่าไม่ได้โชยไกลขนาดนั้นต้องเอาจมูกแบบไปแตะดมเขาดูนะคะก็จะมีความกลิ่นอ่อนๆสีดอกสีเหลืองน่ารักมากตัวนี้นะคะน่ารักจริงๆตัดกับขนสีขาวเขาเนาะตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า เริ่มเป็นฟอร์มกอ นะคะก็ลองหาเลี้ยงดูตัวนี้น่ะน่ารักมากๆเลยดอกเขาสีเหลืองแก้มชอบเพราะว่าเขาตัดกับขนสีขาวด้วยนะคะมีกลิ่นเบาๆนะคะต้องเอาแบบ จมูกไปแตะนะถึงจะได้กลิ่นนะคะทุกคนตัวนี้นี่ก็ทั้งเจ็ดชนิดนี้นะคะใครยังไม่มีตัวไหนลองหาสะสมดูนะคะถ้าใครชอบแคคตัสที่มีกลิ่นหอมเหมือนแก้มนะคะและคำถามทิ้งท้ายในคลิปนี้ของแก้มนะคะแก้มอยากจะสอบถามพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ใครรู้จักกับน้องแคคตัสที่มีดอกกลิ่นหอมๆนะคะช่วยคอมเมนต์บอกแก้มหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแก้มเป็นคนที่บ้าคลั่งเกี่ยวกับ การสะสมมากๆตอนนี้ก็สะสมดอกหอมที่รู้จักนะคะก็มีแค่เจ็ดชนิดนี้นะคะถ้าใครรู้เพิ่มเติมสามารถพิมพ์บอกได้เลยแก้มก็จะไปตามเก็บสะสมเช่นเคยนะคะทุกคนแล้วก็เช่นเคยเหมือนกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่ที่ลองเลี้ยงแคคตัสแล้วก็อุ๊ยอยากรู้จักจังเลยว่าแคคตัสตัวนี้มีกลิ่นหอมนะคะก็ ถือว่าคลิปนี้อยากให้เป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วค่ะทุกคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นเพื่อนกัน อย่าลืมคำถามช่วยคอมเมนต์บอกแก้มด้วยนะคะว่า แคคตัสตัวไหนที่ทุกคนชอบแล้วก็ดอกหอมๆนะคะ ช่วยแนะนำกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย